สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับร้านกิมลัง สั่งเมนูแบบว่า เหมือนเดจาวู
อืมเหมือนเดิม
เหมือนเหมือนภาพซ้ำเหมือนภาพซ้ำ
เชิญดูว่าเราสั่งอะไร
<laughs> มากี่ทีก็สั่งเหมือนเดิมนะคะวันนี้
ก็อร่อยเหมือนเดิมไงแม่นะ
จ้า งแล้วก็กุ้งนะคะ ถ้าใครอยากทานหมึกด้วยก็สั่งเป็นรวมทะเลไปเลยนะคะ แต่เราไม่ทานหมึกเราก็เลยสั่งแบบนี้ กุ้งตัวโตๆอย่างนี้เลย
อ่าเราเลือกสองอย่างวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ปลากระพงแดงกับ
รสชาติจะประมาณ กลมกล่อม เปรี้ยวนำ หวานตามอาหา
รอจัง
เป็นไงคะนโม และเมนูที่นโมโปรดมากเลยคือ
หมู
อ๋อ
คั่วพริกเกลือ
หมูคั่วพริกเกลือ มันต้องมาคู่กัน
อืม
มันต้องมาคู่กัน
หมูสามชั้นแบบโตๆอ่ะ
นี่ เออเป็นสามชั้นจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่เศษหมูเด้ออ๋อเราถามคนนี้ก่อน เป็นไงบ้าง
นี่ของพ่อต้มยำเลยทุกคน นี่ นี่ดูวิวดูวิวผ่านวิว
โอ้โห
นี่ทุกคนดู
พ่อคำเดียวเลย
ป้าไม่ได้ลงอืมไม่ได้ไม่ได้ อร่อยอร่อยอร่อยทุกคนครับนี่เอาเลยครับ มาทานกันนะครับอยู่ตรงข้ามก่อนถึงโรงพยาบาลระยองทางเข้า
ก่อนจะถึงโรงพยาบาลระยอง
ใช่ครับแล้วก็นี่ทางเข้ามาทางเข้าร้านก็จะไปสวนอ่าสวนสุขภาพสามกีฬาเอ่อของจังหวัดระยองเออพิกัดนะ
คนพูดเมื่อยคอละ เฮ้ยลืม
พิกัดก็ไป search หาในเฟซได้นะคะชื่อร้านกิมหลังนะคะ
เอ่อร้านกิน
น่าจะหาไม่ยาก <laughs> เพราะว่าร้านดัง
เฮ้ยไปแล้ว
โอเค ขอไปกินก่อนนะคะ ไม่ทันแล้ว